พามาชมประตูบางส่วนนะครับ ที่เราโชว์ไว้ในโชว์รูมของไทยวูดนะครับ ชุดนี้นะครับก็จะเป็นประตูแกะสลักนะครับ ฝั่งนี้จะเป็นบานประกบคู่ทั้งหมดนะครับ อันนี้เป็นบานแกะสลักประกบคู่นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นบาน คู่เหมือนกันนะครับ แต่ว่ามีการแกะลวดลายของ หงส์นะครับ เป็นหงส์คู่แล้วด้านบนก็จะแกะสลัก เป็นดอกไม้นะครับ เป็นลายไทยนะครับ ตรงนี้เขาเรียกว่า กรอบนะครับ กรอบของครึ่งวงกลมนะครับ ตรงนี้จะแกะสลักเป็น ลายดอกไม้ผสมลายไทยไว้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นรูปแบบคล้ายๆกันนะครับ แต่ว่าจะแตกต่างกันในส่วนของ ด้านล่างของฟักประตูนะครับ ตัวนี้จะแกะสลักเน้นในเรื่องของมังกรนะครับ มังกรคู่นะครับ ทั้ง ในส่วนของครึ่งวงกลมนะครับ แล้วก็ ฟักประตูด้านบนนะครับ ส่วนด้านล่าง จะแกะเป็นปลาเงินปลาทองนะครับ ทั้งสองฝั่งนะครับ มาอีกชุดหนึ่งนะครับ ชุดนี้ก็จะเป็นมังกรเช่นกันนะครับ แต่ด้านล่างเราก็จะเปลี่ยนลายนิดนึงเป็นลายองุ่นนะครับ แต้มสีทอง มาฝั่งนี้นะครับ ฝั่งนี้ก็ลูกค้าได้ได้จองไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ เป็นประตูนิรภัยนะครับ แกะกรอบด้วยกรอบลายไทยนะครับ ด้านล่างจะเป็นลายดอกไม้และลายไทยให้รับกับส่วนของกรอบของกระจกครึ่งวงกลมนะครับ มาฝั่งนี้จะเป็นโมเดิร์นอีกหน่อยหนึ่งนะครับ เป็นโมเดิร์นนะครับ สไตล์โมเดิร์นมีการแกะสลักนะครับ จะมีลูกฟัก ทางด้านข้างและด้านล่างนะครับ ตรงกลางก็จะเป็นกระจกนิรภัยนะครับ กระจกนิรภัยเนี่ยมีความหนา ยี่สิบมิลลิเมตรนะครับ ก็ประมาณเกือบเกือบหนึ่งนิ้วนะครับ ครับผม โอเคครับ ปิด